อันนี้ไอ้ภาวะทนเนี่ยมันก็จะย้อนแย้งกับสิ่งที่หลวงตาบอกสิถ้าทนมันก็ต้องคำว่าทนคือต้องไม่มีความสุขถูกไหม
ทนทำความดี
ไม่ <laughs> ทนทำความดี
ใช่
อ้าว
คำว่าดีคืออารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ท่านทนทำความดีคือยืน
อ่ะทนเพื่อให้ อารมณ์ดี
ถูกต้อง
ไม่ใช่ทนแล้วทุกข์นะ
ไม่ได้
ถ้าทนแล้วทุกข์ก็ผิด
ไม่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 ใช่
ผิดไหม
ไม่ใช่
เพราะหลวงตาบอกว่าให้เราอยู่กับอารมณ์ที่ดี
ถ้า อารมณ์ที่ดี จะ
อะไรไม่ดีต้องหนีออก
จะจะทนได้จะทำได้ก็ต่อเมื่อถ้าเราทำไป นานๆเราทนที่กลับไปห้อง
นี้
เองทนเองจะอยู่ในอารมณ์จักรพรรดิกับหลวงปู่ตลอดทั้งวันแล้วไม่กินด้วย ทำได้ไหม กินวันหนึ่งอ่ะ กินน้ำอย่างเดียวเลย แต่ จิตเองต้องอยู่กับ หลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับวงเวียนแถวนี้นะเดินไปเดินมาคือกินนอนสมมติอยู่ในห้องเนี่ย ถ้าเองทำได้วันหนึ่งนะ วันที่สองก็ได้
วันแรกให้ได้
วันที่สามก็ได้ ถ้าเองอธิษฐานสามวันมันจะได้เลย ไม่ไปไหน